โอ้ยจิ๊กซอว์เป็นไร
เฮ้ย ง่วง
ทำไมอะ
คือพอพูดถึงหนังสือปุ๊บมันง่วงเลยอะ
เชื่อละตอนเด็กคงจะตั้งใจเรียนมากแล้วบอกเป็นที่รักของครูเป็นเด็กกิจกรรมไง
ตั้งใจแบบ เป็นที่รัก ใช่ในกิจกรรมไม่แต่บางจริงๆนะคือเด็กบางคนเนี่ยคืออ่านหนังสือคือไม่รู้เป็นอะไรนะเป็นยานอนหลับวิเศษมากๆเลยพออ่านหนังสือแถวนึงหรือว่าบรรทัดหนึ่งอะ
เออ อืม อืม ค่ะ แต่ถ้าเกิดให้ดูหนังซีรีส์นี่ดึกดึกดื่นดื่นเล่นกงเล่นเกมดูได้แต่พอเริ่มอ่านหนังสือปุ๊บ
เออได้หมดเลย
เออ
ใช่ใช่
คือ ถ้าเกิดอยากนอนหลับนะไม่ต้องไปกินพาลงพาราหยิบหนังสือธรรมะหรือหนังสืออะไรเครียดๆหนังสือเรียนก็ได้อ่านเลย
อืม อ่าน ไม่ต้องถึงหน้านึงอะค่ะแค่แถวนึงก็หลับแล้วอะใช่ไหม
เป็นคนดีมีศีลธรรมประจำใจอุ๊ยจิ๊กซอว์
หืม
แก้มแดงจุงเบยอ่ะ
อีกแล้วจุงเบยอีกละไม่ชอบอะ
นี่ไงอยากกินแครอทจุงเบย
อ๋อเอาแครอทมาฝาก
แก้มแดงกินแครอทใช่ไหม
บ้าแครอทเหรอเนี่ย
อยากกินแครอทจุงเบยเขาบอกว่าแครอทอะแครอทจิ๋วมั้ง
ทำไมมันเล็กขนาดนั้นอะ แครอทจิ๋วนี่คือไปเอามาจากต้นเลยใช่ไหมมีลงมีรากด้วยอะ
น่ารักอะ ไม่กล้ากินขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะ เขาบอกเขาเอามาจากดอยไงนี่คุณผู้ชมดูสิคะเล็กมากเลยอะ
อ๋อ อ๋อ
เอาไว้ปัดแก้มแล้วกัน
เฮ้ยมันไม่ได้ต้องทานแครอทใช
อ๋อเหรออ๋อเหรอ เอ่อนะเราก็แบบเอาฝากเอาไว้วางไว้ก่อนนะคะเอาล่ะตอนนี้เรามาคุยกันในเรื่องของที่คั่นหนังสือกันบ้างดีกว่า
อืม ค่ะ
จะบอกว่าพี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือมาก
ใช่จิกเสื้ออะเสื้อ
อืม เสื้อเลยเหรอ เสื้อห้วยเสื้อเลยเหรอม้วนซื่อเลยใช่ไหม
เสื้อ จิกเสื้อ
เอาล่ะเชื่อทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่ขวัญน่าจะแบบเป็นคนมีความรู้เยอะผู้หญิงเก่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไว้ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อ่านหนังสือมีสาระไงอ่านการ์ตูนอ่านนิยายอ่านแบบว่า
การ์ตูน บ้าก็นะ
นะแต่ว่าชอบชอบอ่านหนังสือที่แบบว่าชอบจริงๆอ่านได้ทุกแนวนะปรัชญาชีวิตอะไรก็อ่านได้หมดแต่ถ้าเกิดชอบจริงๆชอบหนังสือเบาๆเพราะว่ามันถือว่าเป็นงานอดิเรกของพี่อย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ อื
อ่านนิยายอย่างเงี้ยสร้างโลกแห่งความฝันจินตนาการ
ม มีเรื่องไหนพิเศษไหมที่ตัวเองชอบ
นิยายเหรอ
อืม
ที่ประทับใจเลยนะคือเป็นเรื่องแบบว่าไอ้ถ้าเกิดเป็นนักเขียนของคนไทยอ่ะสามร้อยหกสิบห้าวันแห่งรักที่เขาเคยเอามาทำเป็นละครอ่ะที่แอนกับเคนเล่นอ่ะ
ค่ะ อ๋ออืมอืม
แต่ว่าพี่อะอ่านก่อนที่เขาจะมาทำเป็นละครแล้วแล้วรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนฉันเลยอ่ะเป็นผู้หญิงโวยวายขี้หึงขี้วีนแล้วแบบประชดประชัน
ค่ะ จริง อืม แล้วสุดท้ายก็ได้เคน
ฮะไม่ได้ค่ะเลยได้ลำเค็ญเนี่ยแหละ
ในเรื่อง <laughs> โอเค
อ๋อแต่ในเรื่องเขาได้ไงสุดท้ายเขาย้อนเวลากลับไปแล้วเขาก็ไปแก้ข้อผิดพลาดในอดีตแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบว่าเป็นเป็นเรื่องแบบของต่างประเทศอย่างเงี้ยจะชอบเรื่องเขาเรียกเขาชื่อภาษาไทยไทยว่าอะไรเออภาษาอังกฤษไม่แน่ใจภาษาไทยประมาณว่าแบบว่าประมาณว่าแบบว่าตำนานรักนกฟีนิกซ์อะไรประมาณเนี้ยคือเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายวัยรุ่นที่พลั้งเผลอมีเพศสัมพันธ์กันในวัยเรียนเห็นไหมมาตรงประเด็น
ใช่ไหม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เอส เอ็ม เอส ในวันนี้เลยแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยท้องพอท้องปุ๊บเนี่ยก็ทั้งสองฝ่ายเออทางพ่อแม่ผู้หญิงอะด้วยความที่รวยมากๆกลัวขายหน้าไงก็จับแต่งงานกันแต่ว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนยากจนแต่เป็นเด็กเรียนดีขยันนะแต่สุดท้ายด้วยความที่สังคมมันแตกต่างและการไม่พร้อมในเรื่องของวุฒิภาวะอย่างเงี้ยถึงแม้จะมีการแต่งงานถูกต้องภายหลังเนี่ยสุดท้ายก็ครอบครัวก็ไปกันไม่ได้ก็ต้องระหกระเหินแบบเร่ร่อนกันไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาบอกว่ารวมเวลาทั้งหมดแล้วอะสิบห้าปีกว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกทีตอนที่โตแล้วแบบว่าฐานะครอบครัวโอเคแล้วแบบทุกอย่างโอเคหมดมันก็เลยเป็นเรื่องนึงที่แบบสะท้อนอันนี้คือได้อ่านมานานแล้วตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กวัยเรียนมันเลยทำให้เราแบบว่า
อืม ค่ะ
เราปลูกฝังตัวเองมาตลอดไงว่าอืมในวัยเรียนเราต้องตั้งใจเรียนนะเพราะว่านิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่
อือฮึ ค่ะ
top hit มากที่เกาหลีแล้วแบบว่ามันดังมากแล้วมันก็เหมือนกับแบบว่าเป็นเป็นเครื่องเตือนใจเราไงว่าแบบว่าเออไม่งั้นมันจะก่อให้เกิดปัญหาท้องก่อนแต่งหรือแบบปัญหาอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม อืมแต่บางทีนะคนคิดได้เนี่ยไม่ต้องอ่านหนังสือเราคิดได้หรอกนะ
อืม ใช่ไหม
คือใช่ไหม
เอาเอ๊ะว่าพี่หรือเปล่าเนี่ย
คือไม่ไม่ ไม่ใช่
เพราะว่าแบบว่าทำไมใช้เวลาคิดนานจัง
ไม่ใช่คือเราพูดถึงความเป็นจริงว่าตอนเนี้ยสังคมเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วมันก็มีภาพอะไรให้เห็นแบบเป็นตัวอย่างอะเยอะมากมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคิดได้จริงๆอะเรามองภาพคนทั่วไปที่เขาแบบเฮ้ยประสบเหตุการณ์นั้นมาก่อนแล้วไปไม่รอดหรือว่ามีชีวิตที่แบบว่าไม่ได้ดีขึ้นเลยเราเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเป็นอย่างนั้นล่ะเป็นยังไงบ้างมันจะเป็นยังไงใช่ไหม
อ่า ค่ะ อืม อืม ใช่ อืมแต่ว่าจิ๊กซอว์ต้องเข้าใจนะว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มานั่งคิดแบบนั้นไงเขาก็เชื่อเพื่อนเขาก็เสพสื่ออย่างละครมาอย่างเงี้ยอ๋อละครเขาให้ตบตบกันแย่งผู้ชายฉันก็ตบบ้าง
ใช่ อืม ค่ะ ใช่
อ่ะละครเขาให้แบบว่ากุ๊กกิ๊กกันหนังเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่หนังเกาหลีส่วนใหญ่จะดีนะพวกซีรีส์เกาหลีจะไม่ค่อยมีฉากแบบว่า
อืม
love scene ของวัยเรียนอะจะเป็นความรักแบบหวานๆแบบเดินจับมือเกี่ยวก้อยกันผูกเชือกรองเท้าขี่หลังอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ไม่เหมือนบ้านเราตบจูบกระจาย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
นะ โอเค เอาล่ะ เรามาพูดถึงเรื่องหนังสือนะคะ หลายๆคนที่รักหนังสือก็มีวิธีการที่แบบทนุถนอมหนังสือเนี่ยแตกต่างกันพี่เป็นคนหวงหนังสือมากเลยนะ
อืม
เป็นคนไม่ชอบให้ใครยืมหนังสือ
ค่ะ ปลวกขึ้นก็ไม่ให้ <chuckles>
ฆ่ามัน
อ๋อเหรอ
จุดไฟเผารังมันเลย
บ้า
<laughs> นะ
ร้ายแรง
จะบอกว่าเป็นคนที่ห่วงหนังสือเพราะอะไรเพราะว่าเป็นด้วยความที่เรารักหนังสือนะหนังสือทุกเล่มเราจะแบบว่าห่อปกแล้วเราก็แบบว่าทับแบบให้มันเรียบให้มันกริบแล้วแบบเวลาอ่านเงี้ยจะไม่มีการพับหรือว่าไม่มีการแบบแผ่แล้วก็กางให้แบบว่ากาวมันมันหลุดอะ
ค่ะ อืม คือต้องแบบดูใหม่ตลอดเวลา
ใช่แต่เคยมีคนยืมไปแล้วแบบกลับมาสภาพเยินมากอะนึกในใจแบบนี่มันหนังสือฉันหรือหนังสือห้องสมุดอะคือแบบมันเยินมากจริงๆตั้งแต่นั้นมาแบบว่าไม่อยากให้ใครยืมหนังสือเลยยืมยืมเงินยังยืมง่ายกว่าแต่ทางที่ดีไม่ต้องยืมดีกว่า
อืม ค่ะ อืม <chuckles> อย่ายืมเลยดีกว่าใช่ไหม
<laughs> อ่ะนะคะเรามารู้จักกับที่คั่นหนังสือดีกว่าคนที่เป็นหนอนหนังสือนะคะคงจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยดีบางทีเดี๋ยวนี้เขามากลายไปเป็นของสะสมกันแล้วนะสำหรับที่คั่นหนังสือนะคะวันนี้จะพาไปพูดคุยย้อนกันไปนะคะถึงประวัติที่มาที่ไปของที่คั่นหนังสือนะคะหลายคนที่อ่านหนังสือเนี่ยต้องขาดไม่ได้เลยมันเหมือนกับแบบว่าสุนัขกับเห็บกับหมัดอะ
ค่ะ อืม ค่ะ เฮ้ย
มันต้องเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกันเดี๋ยวนี้
คือเดี๋ยวนี้สุนัขไม่มีเห็บไม่มีหมัดแล้วนะ
เอาจริงเหรอสุนัขผู้ดีใช่ไหมเอาที่บ้านพี่ยังเลี้ยงสุสุนัขจรจัดอยู่
<chuckles>
<laughs> นะจะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกันเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงเหมือนช้อนกับส้อม
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนขาซ้ายกับขาขวาพยายามชักโยงจูงใจกันเข้าไปแต่จริงๆเขาบอกว่าคนที่รักหนังสือเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีเหมือนกลยุทธ์ทางการตลาดอะตามสำนักพิมพ์ต่างๆงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีเหมือนกับที่คั่นหนังสือสวยๆหรือบางทีก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะพิมพ์มาเลยเป็นสมมติชอบอ่านนิยายนิยายเรื่องต่อไปคนเขียนเดียวกันพล็อตเรื่องแล้วก็ทำแบบทำสวยๆทำเป็นหน้าตาการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเฮ้ยนิยายเรื่องนี้น่าสนใจคอยซื้อแล้วนะคะบางทีก็แบบไปเที่ยวไหนไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อที่คั่นหนังสืออย่างพี่เนี่ยไปเหนือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็จะซื้อแบบว่าพวกแบบเป็นแมวอ่ะเป็นพวกแบบเป็น
อ๋อเป็นของ
อ่าเป็นเป็นไม้ไอติมแล้วก็เป็นรูปแมวอะไรเงี้ยมาฝากใช่นะคะเขาบอกแบบนี้จิ๊กซอว์บอกว่าเคยมีคนสันนิษฐานว่าที่คั่นหนังสือเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะมันคงจะเกิดมาพร้อมๆกับเกิดหนังสือแหละเพราะว่ามันเหมือนกับใช้ประโยชน์ที่แบบว่าสอดเออใช่เกี่ยวเนื่องกันนะคะแต่ว่าพอมานั่งคิดๆดูแล้วเนี่ยหนังสือในสมัยเริ่มแรกเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นกระดาษมันไม่ได้เป็นเล่มนะอย่างบาบิโลนอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้แผ่นดินเหนียว
ของฝากอะไรเงี้ยอืม ค่ะ อืม ควบคู่กันไป อืม ค่ะ
นะหรือแม้กระทั่งอียิปต์อย่างเงี้ยเขาใช้เป็นแผ่นหนังหรือว่าพัฒนามาเป็นกระดาษปาปิรุสใช่ไหมหรือแม้แต่หนังสือของจีนยุคแรกๆเนี่ยก็ยังเป็นม้วนกระดาษแผ่นเดียวแล้วก็เขียนด้วยหมึกมันก็ไม่ต้องควรไม่ไม่ควรต้องใช้ที่คั่นหนังสือหรอกนะแสดงว่าวิวัฒนาการของที่คั่นหนังสือเนี่ยมันควรจะเริ่มมีตั้งแต่หนังสือเนี่ยเริ่มเอามาเรียบเรียงกันเป็นหน้าและเย็บเป็นเล่ม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราอ่านไปถึงหน้าไหนแล้ว
ใช
บาง่ทีหนังสือเล่มสมัยก่อนๆเก่าๆเนี่ยอาจจะไม่มีเลขหน้าบางทีเราจำไม่ได้เอ้ยฉันอ่านไปถึงบรรทัดที่เท่าไหร่แล้วก็เอาตัวเนี้ยคั่นแทรกเอาไว้จะได้รู้ว่าอ่านถึงไหนจะได้อ่านต่อได้เลยไม่เสียเวลาย้อนอดีตนะนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วที่คั่นหนังสือเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่มีการเขาเรียกว่าอะไรวิวัฒนาการของการพิมพ์อุตสาหกรรมการพิมพ์เนี่ยเฟื่องฟูขึ้นตั้งแต่ปลายทศวรรษที่สิบแปดก็ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยกว่าๆ
อืม ค่ะ
สองพัน เอ่อ สองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยปีคศหนึ่งพันแปดร้อยกว่าๆเนี่ยหนังสือเนี่ยมีราคาถูกลงกว่าปกติมากแล้วก็มีการแพร่หลายออกไปอย่างกว้างขวางเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงของริเริ่มในเรื่องของศิลปะวิทยาการความรู้ต่างๆ
อืม ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะซื้อหาหนังสือมาอ่านแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นสมบัติส่วนตัวกันได้นะคะเขาบอกว่าในยุคนี้เองเนี่ยที่คั่นหนังสือเนี่ยก็เริ่มมีออกวางจำหน่ายกันอย่างแพร่หลายและ
ค่ะ
โดยเฉพาะอังกฤษนะคะเขาบอกว่าอังกฤษเนี่ยหลังจากที่ประเทศของเขาเนี่ยผ่านในเรื่องของปัญหาอุตสาหกรรมทอผ้าไหมล้มเหลวก็เลยมีการผลิตเป็นที่คั่นหนังสือที่ทำจากผ้าไหมเนี่ยวางขายเกลื่อนตลาดแปลกไหมคือในยุคนั้นเนี่ยผ้าไหมที่เป็นผ้าทอสำหรับเครื่องนุ่มห่มเนี่ยขายไม่ดีเลยตลาดซบเซามากแต่ที่คั่นหนังสือที่ทำจากผ้าไหมกลับขายดี
ค่ะ อื ม ค่ะ
โดยที่สมัยนั้นนะคะเขามีการเรียกชื่อไอตัวที่คั่นหนังสือที่ทำจากผ้าไหมสวยสดงดงามเนี่ยว่าสตีฟเอ่อสตีเวนกราฟส์นะคะซึ่งตามชื่อของคนที่เขาทำก็คือคุณสตีเวนนั่นเองนะคะก็สตีเวนกราฟส์นะคะคือชื่อที่เรียกขั้นที่คั่นหนังสือที่ทอด้วยเส้นผ้าไหมที่มีลวดลายงดงามโดยโทมัสสตีเฟนนะคะเป็นชาวเมืองโคเวนทรีซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางของอุตสาหกรรมผ้าไหมของอังกฤษในยุคนั้นนะเขาบอกว่าคุณสตีเวนเนี่ยค่ะเขาผลิตที่คั่นหนังสือจากผ้าไหมแล้วก็มีวางออกจำหน่ายในท้องตลาดในปี
อืม ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง
อืม
เออช่วงปลายปลายปีหูใช้นานเหมือนกันนะ
เก้าร้อยหกสิบใช่นานเลยอะ
กี่ปีแล้วเนี่ย สี่สิบห้าสิบปีแล้ว
เรายังไม่เกิดเลยอะ
นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่กิจการทอผ้าไหมของเขาซบเซาเขาก็มีการประยุกต์แล้วก็เอาพวกเศษผ้าเนี่ยมาทำเป็นสินค้าอย่างอื่นปรากฏว่าขายดิบขายดีประสบความสำเร็จเป็นที่นิยมกันกว้างไกลไปต่างประเทศจนถึงอเมริกาเลยนะคิดดูจากอังกฤษอะทางเขาเรียกว่าอะไรยุโรปอะไปถึงอเมริกา
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ไกลอะข้ามทวีปอะข้ามทวีปเลยอะ
ไกล ใช่เหมือนกับถ้าปัจจุบันเนี้ยก็คือเป็นสินค้าส่งออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ นะแบบเป็นผู้ริเริ่มที่คั่นหนังสือเลยจริงๆนะคะแต่เขาบอกว่าน่าเสียดายจังเลยที่ธุรกิจตรงนี้นะต้องหยุดชะงักลงเพราะว่าโรงงานเนี่ยถูกระเบิดลงเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ คู่แข่งลงระเบิดวะเนี่ย
สงครามโลก ไม่ใช่ญี่ปุ่นไง
เหรอ
แล้วญี่ปุ่นก็ไปทำก๊อปปี้ไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่จีน
บ้าไม่ใช่
นะไม่ใช่ไทยด้วยไทยเก่งมากเลยนะคะเขาบอกว่าก็เลยเป็นการปิดฉากที่คั่นหนังสือผ้าไหมลงอย่างน่าเสียดายค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะย้อนกลับมาที่เมืองไทยของเราเขาบอกว่ามีการค้นพบที่คั่นหนังสือของประเทศไทยที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยก็คือที่คั่นหนังสือที่ทำด้วยกระดาษที่แถมมากับหนังสือจดหมายเหตุเสด็จพระราชดำเนินประพาสทวีปยุโรปครั้งที่สอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่พิมพ์ในสมัยรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก เรียบเรียงโดยนายพันเอกหม่อมเอ่อขออภัยค่ะหม่อมนเรนทรราชา
อื
โห
ม
รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก รัชกาล นู่นอะ
นาน นานมาก
เดี๋ยวนะประพาสยุโรปครั้งที่สองก็น่าจะสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะก็ก็นานอยู่แล้วแหละนะ
อืม นานนะ
อืมคือแบบเอางี้ดีกว่าเกิดมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดเราอาจไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
เกาะต้นมะพร้าวเป็นวุ้นมะพร้าวอยู่นะคะเขาบอกว่าที่คั่นหนังสือเนี่ยดูเหมือนจะได้รับความสนใจน้อยที่สุดสำหรับคนที่ไม่ได้รักหนังสือหรือว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้โฟกัสในเรื่องของตรงนี้มากแต่สำหรับบางคนเนี่ยมันกลายเป็นของสะสมที่มีมูลค่าทางจิตใจอย่างมากมาย
ค่ะ ใช่แล้ว
อย่างประเทศจีนนะคะเขามีการทำที่คั่นหนังสือเนี่ยขายกันแล้วขายกันขายดิบขายดีเป็นล่ำเป็นสันเลยนะตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่สิบเก้านะคะก็มีการผลิตที่คั่นหนังสือออกมามากมายรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นลายดอกไม้ลายสัตว์ลายการ์ตูนนะคะแล้วก็เหตุผลในการผลิตเนี่ยก็มีหลากหลายเหตุผลด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใช้เพื่อการโฆษณาหนังสืออย่างเมื่อสักครู่นี้เรามีตัวอย่างเป็นเป็นการ์ตูนเป็นภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่การ์ตูนขออภัยเป็นภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นที่ระลึกในงานต่างๆอย่างเช่นงานวันเกิดงานแต่งงานงานครบรอบแซยิดแม้กระทั่งงานศพก็มีก็เลือกลวดลายให้มันเหมาะสมกับงานนั้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะชักจูงใจบางที่เนี่ยใช้ที่คั่นหนังสือเป็นการผนึกกำลังทางการเมืองเลยนะคือเหมือนกับแบบว่าใส่เป็นข้อเตือนใจไงเพราะว่ามันเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆมันเหมือนกับแบบว่าเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองตอกย้ำเข้าไปอ่านมันทุกวันอ่านทุกวันที่คั่นหนังสือนี้จะได้แบบว่ารักประเทศแล้วก็สร้างกำลังได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มันสามารถที่จะใช้จูงใจมีอิทธิพลทางด้านความคิดของเราในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่เขาบอกว่าเขาเปรียบเสมือนที่คั่นหนังสือเนี่ยเปรียบเสมือนกับฝูงแมลงเม่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะมันมาครั้งเดียวแล้วมันก็หายไปที่คั่นหนังสือก็เหมือนกันบางคนอย่างเงี้ยมาเป็นเทศกาลเทศกาลถ้าไม่ได้เป็นนักอนุรักษ์นักนักสะสมจริงๆเดี๋ยวมันก็จางหายไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่ที่แบบทิ้งอะได้มาก็ทิ้งอย่างบางคนเงี้ยเฮ้ยได้มาอีกแล้วแจกมาทำไมนักหนาแต่รู้ไหมว่ากระดาษใบนั้นอะใบเล็กๆแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับใครอีกหลายๆคน
อืม ใช
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็ประวัติความเป็นมาของที่คั่นหนังสือ
่ แต่จิ๊กซอว์เป็นคนไม่มีที่ค่าหนังสือเลยอะ
เอาเหรอ
เออ
แล้ว
คือไม่รู้สิอาจจะแบบเราไม่ได้ใส่ใจ
แล้วทำยังไงเวลาอ่านหนังสือใช้กิฟสอดเคยเหมือนกันกิฟดำ
ไม่ไม่ไม่ ไม่กิ๊กก็แบบพับ
โอ้ย
พับ แหมทำลายหนังสืออีกอะสิโอ้โหไม่ยืมหนังสือละก็คือไม่ก็คือเราแบบอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจมั้งคืออ่านปุ๊บพับ
มีวิ แต่ว่าถ้าเกิดยืมหนังสือพี่มีอีกวิธีหนึ่งที่พี่ให้ยืมใช้แบงค์สอด
อะไรอะ อ๋อ
<laughs> เอาแบบว่าแบงค์อย่าต่ำกับแบงค์สีแดงนะสอดเป็นที่คาดพี่อันเนี้ยพี่โอเค
สอนแล้วต้องเอาออกด้วยห้ามลืม
เอาเหรอลืมก็ได้ไม่ว่ากัน
<laughs> ลืมเหมือนจ่ายค่าหนังสือเลยมันพังคือแบบไม่ต้องอะไรละพี่ขวัญห้าร้อยอะไรอะหนังสือพังละอันนี้จ่าย
ถ้าราคามูลค่าไม่ถึงห้าร้อยก็ยอมหรอกนะแต่เมื่อกี้เห็นนะ
อะไร
ช่วงที่พี่กำลังเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรื่องที่คั่นหนังสืออะ
ทำไมอะ
จิ๊กซอว์ไม่ได้ concentrate กับพี่เลย
ทำไม
ตาก็จ้องเนี่ยแครกเกอร์
จะ เฮ้ยอะไรอะ
แหมอะไรล่ะจ้องโอกาสนี้เห็นไหม นี่โยนโยนชงยิงประเด็นให้น้องให้น้องได้มีโอกาสกินนะเนี่ย
อะไรอะ ไม่ก็พอพี่ขวัญเล่าใช่ป่ะพี่โปรดิวเซอร์ก็เดินมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอานี่มาวาง
อืม เออ
คือเราก็ไม่อยากจะทานนะแต่แบบมันอยู่ต่อหน้าเราเราก็ต้องมอง
พี่กินได้ไม่อ้วนมีผักด้วยเห็นไหม
พี่ขวัญจะกินอันเนี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่มันไม่อ้วน
อันนี้คือแครกเกอร์นะคะที่แบบอร่อยมาก
จะกินใช่ไหม
เปล่าก็ไม่ได้หิวก็ดูเฉยๆว่าเออน่าทานนะ
จะกินจริงๆใช่ไหม เอาเหรอ แล้วทำอย่าทำท้องร้องนะไม่ได้หิวจ้า
แต่ก็มองอยู่อย่างเงี้ย
เมื่อกี้จ้องเลยค่ะคือปกติจิ๊กซอว์จะตั้งใจฟังขวัญมากเวลาขวัญมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังแต่เมื่อกี้สายตาจิ๊กซอว์ค่ะ
<laughs> เอ๊ะมีกี่ชิ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในใจก็คิดอะไรรู้ป่ะเมื่อไหร่จะเบรกนะ
<laughs> เราจะแกล้งจิ๊กซอว์ไม่ให้เบรกนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจะไม่มีโฆษณาเราจะพูดกันต่อจนหมดรายการเลย
อย่าทำร้ายจิตใจกันขนาดนั้นนะถ้าเกิดอยู่ไกลๆจะไม่ว่าอะไรนี่อยู่ใกล้มากเลยแบบอยู่ใกล้สายตามากอ่ะอืม
อ่ะสงสาร
อ่ะเดี๋ยวก็ทาน
ได้ได้เวลาแล้วด้วยแหละ
น้ำลายไหลเลย
ได้เวลาเบรกสำหรับโฆษณาช่วงแรกแล้วด้วย
ค่ะแต่ว่าช่วงหน้านะคะจิ๊กซอว์มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งมาฝากกันค่ะตอนนี้เนี่ยพี่ขวัญชอบเป็นกิ๊กปะ
ค่ะ ไม่
ชอบมีกิ๊กไหม
ไม่
ชอบให้แฟนมีกิ๊กไหม
ไม่
ไม่ชอบ
จิ๊กซอว์เหรอ
ไม่
จริงเหรอ
อืม
อืมแล้ว
ไม่ชอบเป็นกิ๊กไม่ชอบมีกิ๊กเออ
แล้ว
แล้วก็วันนี้เราก็เลยมาบอกกันนะคะว่าถ้าคุณอยากจะเป็นกิ๊กใครสักคนเนี่ยมันมีกฎเหล็กด้วยนะ
เอ้าถ้าไม่ชอบแล้วสนับสนุนทำไมล่ะ
เฮ้ย อ่ะเผื่อบางคนแบบเป็นกิ๊กก็ได้ไงมีผู้ชายคนหนึ่งนะบอกงี้คือฉันรักผู้ชายผู้หญิงคนนี้มาก
อืม อืม
ถึงแม้ผู้หญิงคนนี้จะมีแฟนแล้วแต่ฉันก็ยอมจะเป็นกิ๊กเขาเพราะฉันรักเขา
โอ้โหย อืม
คือรู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนนะเออแต่ก็ยอมแต่ว่าการที่คุณจะยอมเป็นกิ๊กเขาเนี่ยหรือว่าคุณจะมีกิ๊กอะไรก็ตามคุณต้องรู้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นกิ๊กแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีกฎเหล็กข้อห้ามสำหรับตัวเองที่จะไม่ยุ่มย่ามกับเขามากจนเกินไปแต่ว่าจะเป็นกฎเหล็กอะไรบ้างเนี่ยช่วงหน้าติดตามชมค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อย่าละเมิดนะไม่งั้นจับขังคุก
อืมต้องจับ
อยู่ในหัวใจตลอดไปแน่ๆไอ้ยะ